สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะคะ พี่จะมาทำเป็นคลิป เป็นพลังงานเดี่ยวนะคะ เป็น Tarot Telling เป็นรายการที่เราแบบนานๆจะทำทีนานจนบางทีพี่ก็ลืมอ่ะ มันขึ้นอยู่กับพลังงานว่าช่วงนั้นอยากจะอ่านอะไร ในวันนี้ที่จะมาอ่านนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนแอบชอบ แล้วก็ no contact ไม่ได้ติดต่อกัน นะคะ จะเลิกหรือไม่เลิกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าใช้หลักๆคือไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เขาไม่ได้ติดต่อคุณ คุณไม่ได้ติดต่อเขานะคะ แล้วก็อยู่ในสถานะที่เราเป็นคนที่แอบชอบแล้วกัน ไปดูกันว่าไพ่จะขึ้นมาบอกอะไรบ้าง ไม่ต้องเลือกกองไพ่ใดๆวันนี้นั่งฟังกัน นะ ขอไปดู ประโยคหรือเนื้อหาอารมณ์ประมาณไหนอะไรยังไงในความสัมพันธ์นี้กันหน่อยนะคะ ถือเป็นคลิป ASMR ก่อนนอนคืนนี้ค่ะ <laughs> ทำใจ นิสัยรวย สวยเลิศ ขอร้องเถอะ ขออีกสักใบจ้ะ แล้วก็ไพ่ของหาย นั่นแหละสมแล้ว สมแล้วกับเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยชัดเจนอย่างหนึ่งที่ขึ้นมาคือมีคนใดคนหนึ่งทำใจ ได้รอบแรกคือในเรื่องของอะไรรู้ไหมด้วยความที่เราเป็นคนที่แอบชอบใช่ไหมคะ พอเราแอบชอบเราก็ มีความตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาเวลาที่เขาไม่สนอกสนใจเราก็พยายามที่จะ ฟื้นฟูกำลังตัวเองละกันนะคะทำให้ตัวเองมีกำลังแรงใจ เวลามีแรงใจเมื่อไหร่แล้วก็ทักไปหาเขาคุยกับเขาสื่อสารกับเขา พอจังหวะที่เขาไม่ตอบจังหวะที่เขาเงียบจังหวะที่เขาถอยกลับมา เราก็ได้พลังงานที่มันไม่ work กลับมา คุณบูมเมอแรงกับตัวเองแบบนี้หลายหลายครั้งจากที่พี่เห็นเดี๋ยวพี่ขอขยับหน่อย คุณบูมเมอแรงอย่างเงี้ยหลายครั้งแต่ในเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่คุณ ทำใจได้จริงๆกับความสัมพันธ์นี้แล้วส่วนหนึ่งนอกจากการที่เขาสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง ฐานะต่างกันได้ด้วยคุณรู้สึกคุณไม่เป็นตัวของตัวเองอะ พี่ให้ 30% ของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณเคยซื้อของให้เขาดีกว่าซื้อให้ตัวเอง แบบนั้นนะคะ แล้วก็คุณเคยให้น้ำหนักในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย ไปที่รูปลักษณ์ภายนอก ทำสวย ทำหล่อ เพื่อให้เป็นเสน่ห์ดึงดูดคนคนนี้เข้ามา หรือเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆก็ได้นะ สวยหล่ออะไรเงี้ย เลือกได้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ กับบางความสัมพันธ์ อันเนี้ยพี่ให้ 50% สำหรับคำว่าขอร้องเถอะ เหมือนเราเคยอ้อนวอน เราเคยขอร้อง หรือเราเคยทำพฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างที่เราทำกับเขาอะ เพื่อให้เขาเห็นใจเรา เพื่อให้เขามีเราในความสำคัญ เพื่อให้เขาดีกับเราชอบเรา ในแบบที่คุณก็ไม่ได้ทำกับคนในครอบครัว หรือในแบบที่คุณก็ไม่ได้ทำกับคนที่เขารักหรือปรารถนาดีกับคุณ แต่คุณทำกับคนคนนี้ นะคะ และชัดเจนพอไพ่ขึ้นของหายนั่นแปลว่าในเวลาเนี้ย พี่เชื่อว่าคุณไม่ได้สแตนบายอยู่ตรงนั้นแล้ว โดยเฉพาะถ้าคุณคนไหนที่เคยมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วฉันเหมือนเป็นของเล่นเลยอะ คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว พลังงานเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอดูลัคนาราศีคร่าวๆก่อนเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขา สามารถอยู่ในลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะ มีนค่ะ ธนูนะ พิจิกนะคะ โอ้โอ้โอ้แก้วน้ำเกือบหล่น แล้วก็เมษ นะคะ มีน ธนู พิจิก เมษสามารถเป็นลัคนาราศีระหว่างคุณกับเขาได้ นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน พี่ขอวางไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ดูต่อได้จ้ะ เพราะว่าเราทำมาเพื่อให้ทุกคนนอน อาจจะมีคนมาเมนพี่เมย์ หนูนอนไม่หลับเพราะพี่นี่แหละ อ่ะ ไปดูกัน ตอนนี้เนี่ย สภาพจิตใจคุณเป็นอย่างไร หลังจากการที่ไม่ได้คุยกับเขา พี่ขอแอบดูก่อนนะ The Magician ขึ้น Hermit ขึ้น สามถ้วย พี่ว่าตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ มันตกตะกอนน่ะ คุณคุยกับเพื่อน คุณคุยกับคนใกล้ตัว คุณปรึกษา ไลฟ์โค้ช คุณดูช่องไลฟ์โค้ช คุณปรึกษาหมอดู คุณปรึกษาเพื่อน คุณปรึกษาคนใกล้ตัว มันทำให้คุณตกตะกอนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตว่าในความสุขของเรามันไม่จำเป็นต้องมาจากคนคนนี้คนเดียว ถามว่าแล้วคุณตกตะกอนได้จากคนพวกนี้หรือเปล่า ไม่หรอก คุณเหงา คุณเหงาจนคุณต้องเข้าหาคนเหล่านี้ แล้วคุณถึงรู้ได้ว่า เออเนาะ บางทีอะ ถ้าเราเหงาเราก็แค่เข้าหาเพื่อน เราหิวเราก็แค่กินข้าว เราอยากสนุกบางทีเราก็ แค่ดูซีรีส์ หรือบางทีถ้าเราอยากเหงื่อออกเราก็ไปออกกำลังกายดิ มันคือเป็นการที่เหมือนรู้จุดความต้องการของตัวเองอะ ว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็แค่ไปหาสิ่งนั้น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวเขาเป็นยังไงมั่ง ที่ไม่ได้คุยกับคุณอะ เขาเป็นยังไงมั่ง ขอแอบดูหน่อย 4 ดาบ 9 ถ้วย 6 ดาบ ตัวเขาเองที่ไม่ได้คุยกับคุณ พลังงานอะไรหลายๆอย่างขับเคลื่อนให้ตัวเขาเป็นคนที่ ถึงไม่แฮปปี้แต่ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ตัวเองต่อไป ถึงไม่แฮปปี้แต่ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ตัวเองต่อไป เหมือนลุกขึ้นไปทำหน้าที่ ลุกขึ้นไปทำงาน มีคนเข้าหาหลายคน แต่ก็ มันไม่ใช่คนที่เข้าหาแล้วสามารถเติมเต็มเขาได้ จากที่เห็น แต่ความมั่นใจในชีวิตเขายังมีอยู่นะจาก9ถ้วย เขารู้ว่าถ้วยของคุณน่ะมันคือถ้วยที่หายไป ใช่ แต่ว่าเขาก็ยังมีคนรายล้อมเขาอีกหลายคนยังคงได้รับการเซอร์วิสอยู่สำหรับคนคนนี้ นะคะ แล้วการที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยนะ เขาเป็นยังไงบ้าง คิดถึงไหมอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า High Priestess The Lovers แล้วมีไพ่คิงถือไม้ พี่มองว่าเขาก็มีความรู้สึกแหละ จากในไพ่ เพราะว่าส่วนหนึ่งบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่กันและกัน อาจจะเป็นเราหรือเขาที่มีคนเป็นของตัวเองและความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไม่ได้นะคะ แต่ว่า ถึงแม้มันจะเป็นเติร์ดอะ เขาก็ยังสัมผัสรับรู้ได้ถึงสภาวะการเป็นเนื้อคู่ ในส่วนของคุณและเขา เคสที่2 ถ้าคุณและเขาคือคนที่โสดอะ มันคือสถานะความสัมพันธ์ที่แบบ มันมีการสื่ออยู่ข้างในบางอย่างที่เขาก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมคุณถึง การไม่มีคุณ การไม่ได้คุย การไม่ได้สื่อสาร การที่คุณนิ่งเงียบไป มันถึงส่งผลต่อสภาวะความผันผวนทางอารมณ์ในใจเขา หรือว่าคุณคือคู่เขา อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พยายามสลัดทิ้งไป เพราะว่าพอขึ้นคิงไม้พี่ก็แอบมีความรู้สึกว่าแบบ เขาดูเป็นคนเชื่อวิทยาศาสตร์ มากกว่าเชื่อสิ่งที่เป็นพลังงาน แบบมองไม่เห็นอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะคะ เขาอยากคุยกับคุณไหม คนคนนี้ สี่เหรียญ ใน เหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ อ่ะให้เคสนี้ก่อน ถ้าเป็นเคสที่เขาบล็อกคุณน่ะ อันนี้ก็ชัดเจนว่าเขาไม่สะดวกที่จะพูดคุยสื่อสารกับเรา ยังไม่ได้พร้อมที่อยากจะพูดคุยใดๆนะคะ ห่างแล้วก็ห่างไป แต่ถ้าเป็นในเคสที่คุณบล็อกเขา แต่ถ้าเป็นในเคสที่คุณบล็อกเขา คนคนนี้ยังคงสนใจชีวิตคุณอยู่ เขายังคงรอจังหวะในการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ สนอกสนใจหาทิศทางลมว่าจะเข้ามาตอนไหนได้ ทิศทางไหนคือทิศที่ดี ในความสัมพันธ์นี้ในเวลานี้แบบนั้น อะไรคือเนื้อหาที่เขาอยากคุยกับคุณในคนที่อยากคุยนะ สามดาบ The Star แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune น่ะ หน้าไพ่เป็นลักษณะที่เหมือนแบบอยากขอโทษ อยากขอ โอกาส จะเรียกว่าขอโอกาสเหรอ ไม่อยากใช้คำขนาดนั้น แต่มีความรู้สึกเหมือนอยากขอโทษ ในจังหวะที่ทิ้งไปเทไป ไม่รู้ทำไมเทคุณแล้วถึงเจ็บ ไม่รู้ทำไมพอไม่มีคุณแล้วมันถึงเจ็บ เขาอาจทำอย่างเงี้ยมากมายมากับคนอื่นนะ แต่พอมาทำกับคุณแล้วอะ มันเจ็บ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นลักษณะที่ พอมีใครหลายๆคนก้าวเข้ามาในชีวิตอะ มันเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ทุกคนหรอก ที่จะแบบ ทำให้เขามีความเป็นตัวของตัวเองได้ แต่กับคุณน่ะ สามารถทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้แล้วไม่ผิด เป็นตัวของตัวเองได้แล้วก็สบายใจเวลาที่อยู่กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นคนแบบนี้หายาก พอหายากเขาก็เลยรู้สึก เสียใจ เสียใจกับการปฏิเสธ สิ่งดีๆ ความรักดีๆ ความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณมอบให้อะนะ แล้ว ในเคสที่ไม่ได้โดนบล็อกนะ <laughs> เคสที่โดนบล็อกคือโดนบล็อกนะ โดนบล็อกคือจบ แต่ในเคสที่เราเป็นคนบล็อกเขาเอง หรือเราเป็นคนไม่ติดต่อเขาเองนะ อยากถามว่าทำไมตอนที่คุณยังพยายามหนักๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ทำไมเขาไม่ take action ทำไมเขาเงียบอ่ะ อยากรู้ Hierophant จ้ะ เรียนอยู่เหรอ Temperance แล้วก็สี่ไม้ จากหน้าไพ่บางท่านเรียนอยู่ในช่วงจังหวะการเล่าเรียน แต่บางท่านอยู่ในช่วงจังหวะที่เหมือนแบบอาจจะต้องเปลี่ยนถ่าย เหมือนมีหน้าที่ในการที่จะต้องไปทำธุรกิจเรื่องของครอบครัว อะไรหลายๆอย่าง และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นช่วงเหมือนประมาณว่าตอนที่คุยกับคุณนะ พี่ให้ที่ 40% เขามีความรู้สึกเลยว่า คุณเข้าหาเขาในความสัมพันธ์ในแบบที่ step ข้ามจากคนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปสู่ความเป็นครอบครัวเลย คือถ้าคบกับคุณปุ๊บอะ ไม่ใช่แค่คำว่าแฟนอะมันคือการที่สามีภรรยาคนในครอบครัวคู่รักคู่ชีวิต ซึ่งคนคนนี้เขายังไม่ได้พร้อมที่จะไปขนาดนั้น เขาเหมือนคนที่จำศีลอยู่สมมุตินะ แล้วเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ในจังหวะนั้นกับคนอื่นที่แบบบริหารจัดการดีเล่นเกมเป็นอะไรเงี้ย ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์มาได้ตลอดอะไรเงี้ย แต่จังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่เขายังไม่พร้อม มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นอ่ะ มันการเงียบการไม่ตอบมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้น อะไรทำให้อยู่ดีๆเขาแบบ อยากจะมา take action หรืออยากจะมาคุยกับคุณ ขอไพ่หน่อยนะคะ ขอดู สองดาบ ควีนเหรียญ Death อ๋อ เลยมี6ถ้วยด้วย มันเป็นจังหวะที่เหมือนแบบเขาเจอความสับสนเรื่องราวหลายๆอย่างในชีวิตสำหรับคนคนนี้นะ ที่เขาอยากจะมา take action อยากจะมา ทำดีกับเรา ติดต่อสื่อสารมากับเรา เพราะเขามีความไม่สบายใจสับสนสูญเสีย something ในชีวิต อย่างน้อยก็เสียศูนย์ ถึงความมั่นคง เขาเลยนึกถึงใครที่เรียกว่าถ้าหันมาแล้วก็ มีความรู้สึกว่า น่าจะยังคงเป็นคนที่เมตตา เอ็นดู ใส่ใจ ดูแลดี อะไรเงี้ย อยู่ในจุดตรงนั้นได้ นะคะ อ่ะ รวบไพ่เข้ามาซะหน่อย อยากรู้ว่า เป้าหมายรอบนี้ถ้าเขากลับเข้ามาเขาจะทำยังไงกับคุณ ถ้าเขากลับเข้ามาเขาจะมาทำยังไงกับคุณ เป็น ASMR ที่ มีเสียงอาบน้ำ เสียงล้างจาน ทำกับข้าว My God มาก มี Justice มี Death นะคะ แล้วมีไพ่10ดาบ จากไพ่พี่ว่าเขาจะมาคุยให้มันชัดเจน แล้วก็พูดถึงเรื่องความยุติธรรมในความสัมพันธ์ มาเคลียร์กันแฟร์ๆว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไง นะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ในโหมดของ third อะพี่ว่ามันคงจะต้องมีการแบบ เหมือนแบบ จะเอายังไง จะจบทางนู้นไหม หรือจะจบทางนี้ไหม หรือยังไงอะไรเงี้ย กับความสัมพันธ์เนี้ย หรือว่าอาจจะเป็นการติดต่อมาเพื่อที่จะแบบ ขอจบ แล้วก็ไปโฟกัสกับชีวิตในสิ่งที่มีที่อยู่กับตัวเอง คู่ของเรา คู่ของเขาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในเคสของคนโสดอะ มันคือลักษณะติดต่อสื่อสารมาเพื่อทวงความยุติธรรมและความชัดเจนบางอย่าง มันน่าจะมีความชัดเจนบางอย่างที่เขาต้องการทราบโดยที่ ไม่รู้อะไรเงี้ย นะคะ ไม่รู้แล้วมีความรู้สึกว่ามันค้างคาใจอยากรู้อยากทราบ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบไหน ขอไพ่หน่อย เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบไหนคะ The Fool นะ Emperor นะ และไพ่9เหรียญนะคะ จากหน้าไพ่นะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย พี่ว่าเขาไม่เร่งรัดคุณอะ ถ้าเป็นคนที่โสดกับโสด พี่ว่ามันเป็นสถานะของความสัมพันธ์ของคนที่พร้อมเมื่อไหร่ก็มาคุยกัน พร้อมเมื่อไหร่ก็มา เข้ามาพูดมาคุยมาสื่อสารมาติดต่อกัน จะไม่มีการเหมือนแบบ คอมมิตเมนต์เพื่อให้อึดอัดใจ แต่จะเป็นโหมดที่ ติดต่อกันได้ สื่อสารกันได้ คุยกันได้ แล้วก็ไม่บังคับกะเกณฑ์ซึ่งกันและกันว่า ความสัมพันธ์นี้จะต้องเป็นรูปแบบไหน นะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นรูปแบบไหน เขารักคุณบ้างไหม The Lovers ขึ้น Temperance และไพ่ Hermit พี่ว่าเขา มีความรักความชอบให้คุณแต่เขาไม่กล้าพูดหรอก จากในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นสายใยเชื่อมโยงกันของคนที่เป็นคู่ แต่อย่าหวังว่าจะได้ยิน เพราะถ้าไพ่ Hermit ขึ้นพี่ว่า ออกแนวแบบ รักนะ แต่ไม่แสดงออกหรือพูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เป็นแนวนั้น เขาจินตนาการความสัมพันธ์แบบไหนไว้กับคุณบ้างไหมอ่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ 10เหรียญ ในถ้วย 6เหรียญ ถ้านี่ไม่ใช่ในโหมดของ คนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะ เขามีอะไรเขาให้คุณหมดเลยอะ มันเป็นความผูกพัน แล้วมันเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกอย่างนึง คนอื่นอาจจะเข้าหาเขาด้วยเรื่องของผลประโยชน์ อาจจะเข้าหาเขาด้วยคำว่าการประสบความสำเร็จ อาจจะมีเรื่องของหน้าตา อาจจะมีเรื่องของความคาดหวังอะไรเงี้ย แต่คุณคือคนที่ไม่มีตรงนั้นนะ คุณคือคนที่เป็นตัวเองตัวเอง อะไรเงี้ย พี่ว่าคนนี้เขาจะให้ แล้วมันเป็นไพ่ครอบครัวด้วย คนนี้ถ้าเปย์ได้เปย์เต็มที่นะ แล้วพี่รู้เลยว่าเขาเปย์แน่ๆ เขาเปย์ให้คุณแน่ๆ คุณควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี The Devil King ถือเหรียญ และไพ่ The Moon หน้าไพ่บอกอย่างหนึ่ง ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของ third หรือเรื่องราวของความไม่ถูกต้อง ไพ่แอบบอกนิดนึง เขาเปลี่ยนไม่ได้นะ เขาเปลี่ยนไม่ได้นะ ถ้าเขาคือคนที่เคยเอาเปรียบคุณมาโดยตลอด เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ ฉันอยากมีเธอไว้ ฉันรักเธอมาก แต่อีกคนก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ใช่ คนนั้นก็ไม่ผิดอยู่แล้ว คุณก็ไม่ผิด แต่ทำไมคุณต้องมารับอยู่ในสถานะที่ทำให้ตัวเองทุกข์ มันไม่แฟร์กับคุณ ประมาณนี้ เคสที่2นะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าการเข้าใกล้คนคนนี้ในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นความไม่สบายใจของคุณ ความหมกมุ่นของคุณ ความรู้สึกไม่ดีของคุณ คุณสามารถแบบ แล้วถ้าอีกอย่างหนึ่งคุณยังมีความเชื่ออยู่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ คุณสามารถนิ่งเฉย คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรถ่วงเวลาในความสัมพันธ์ไว้ได้ เขายังเคยถ่วงไว้ได้เลย เราก็ถ่วงได้เช่นกันนะ กับความสัมพันธ์นี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ สำหรับ no contact ของคนแอบชอบ วันนี้ ควีนถือไม้ Hangman ควีนไม้ Hangman สองถ้วย และไพ่ High Priest คุณมีเซนส์น่ะ ถึงแม้คุณจะโสดนะ คุณจะโสด คุณจะอยู่ในโหมดที่ ไม่ได้อะไรอะ แต่คุณรู้ว่าคุณมีคู่ของคุณน่ะ พี่ไม่รู้จะพูดยังไง แต่คุณรู้อยู่ในใจว่าคุณมีความสุขในมุมของคุณ แล้วคุณมีคู่ของคุณ นี่คือเคสคนโสด ส่วนเคสคนที่เป็น third party เคสคนที่เป็น third party ไพ่ขึ้นมาบอกว่ามันก็จะยังเป็นสถานการณ์ที่เหมือนแบบมีความรัก มีความ flirt รู้สึกดีด้วยกัน แต่เขาจะไม่แก้ไขสถานการณ์ เขาจะยังไม่ยอมได้อย่างเสียอย่าง สถานะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังคงอยู่ในแบบเราสองสามคน เราสองสามคนสี่คนอะไรก็ว่าไป มันยังเป็นโหมดแบบนั้นอยู่ จากไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ Tarot Telling วันนี้นะคะสำหรับ รูปแบบความสัมพันธ์แบบ no contact ของคนแอบชอบนะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ